โอ้แล้วก็นี่ครับเข้าไปชมในไลฟ์สดได้ครับในเพจลูกทรายกองดิน นี่ครับเพจค่ายมวยลูกทรายกองดินครับมามีไลฟ์สดประจำค่ายครับเจ้าวิว
ว่าไง ว่าไงบาลี
เจ้าวิวขึ้นไปนั่งข้างบนมันจะโดดลงมา เอาครับคู่ที่3ก็ได้ของผู้พยัคฆ์ครับไอ้หนูนครบาลครับ เจอกันได้ของซุปเปอร์แชมป์ครับกิติสุวรรณครับในคู่ที่3เตรียมตัวเลยแล้วคู่ที่4ป้อมเพชรครับไอ้หนูนครบาลเช่นเดียวกันเจอกับทางด้านเอซี ชายคลองอาคาเดมี่
อีชี อีชี
เอซี
บาลีอี อีชีอี อีชีอี อี อีอีอีสระอีอ่ะอีชีอี อีชีอี อีชีชีชีอี สระอีหมดเลยอีชีอี คู่ที่สองครับแม่น้ำลูกพ่อแมนกับ
และคู่ที่5ครับนวดน้ำมันรอได้เลยทางด้านของเพชรรุ่งเรืองครับ สินชัดชัยครับเจอกับทางด้านของมังกรเพชรบิงสตูดิโอครับ
คู่ต่อไปก็มารอขึ้นกันได้เลยครับ มุมแดงเนี่ยภูพยัคฆ์ครับ ไอ้หนุ่มนครบาลนะครับมุมแดงคู่ต่อไป ซุปเปอร์แชมป์ครับมุมน้ำเงินจากสองกิติสุวรรณ
เอาครับมาทางด้านของนี้ครับมาทางด้านของ แม่น้ำครับโอ้ลูกพอแมนครับ
คู่ที่สองครับ
ขายสายของดินนี่ไม่ต้องกลัวครับในเรื่องการไหว้ ครูกันหรือว่าทางด้านนี้ครับการทำไหว้ครูนี่ก็ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมาราด้านี่ครับได้รับชนะเลิศ ได้ถ้วยรางวัลมาแล้วครับในการไหว้ครูที่ปทุมธานี นี่ครับที่จำได้ครับ
ครับผม
เพราะว่าวันนั้นไปเชียร์อยู่เหมือนกันไปดูด้วยครับ มาราด้านี่ไหว้ ครูสวยเลยทีเดียวครับ
ครับ คู่ต่อไปครับมาเป็นคู่ที่ ยกที่หนึ่งมาเริ่มกันแล้วจ้าเอาระหว่างมาตอนนี้ยังไงมุมแดงนี่ก็มามุมแดงก็มาแล้วก็มาน้ำก็ได้มาดูนี่ก็มาตะเกียบแก้วแล้วก็คนละดอกคนทีมาต่างคนต่างแล้วมาคุณเตะมาผมเตะไปอย่างไรคนละดอกคนละทีมาแล้วก็โอ้
ขวาขวา
ยังไงโอ้โหมีหมัด
โอ้นี่มีหมัด1-2แล้วมาจะได้ก็แม่น้ำเอาเว้ยตะเกียงแก้วมาเอายังไงครับมาแล้วโดนขวาเลยครับแม่น้ำนี่ย้ำมาทีตามมาแล้วตู้ตามด้วยหมัดก็มาเป็นชุดเหมือนกันครับ เอาเว้ยนี่ครับมาไม่ถอยครับไม่ได้กับแม่น้ำมาดูต่อหัวแก้วขวาก็ใช้ความรู้กระโดดขวาตัวดอกครับคนละทีคนละดอกคนละทีคนละดอกยังไงเว้ยเอาไปได้กับแม่น้ำมาดูนี่ครับสายตาที่มุ่งมั่นเอาเข้ามาแล้วก็แทงขวาไปก่อนครับ
ไม่ใช่ครับไป
ยังไงก็มายังไม่หยุดยังไม่หยุดอย่าหยุดอย่าช้อนเลยครับมาแม่น้ำนี่เธอจบไปที่โอ้สายขวาแล้วมากระแทกครับเอาเลยตามนี้ขวาแข้งครับมาไปชุดแล้วแม่น้ำ
ยัง
นี่ครับมาเอาเว้ยจังหวะนี้ยังไงโอ้น่าสะบัดเลยครับว่าแลกกันคนละทีใครดีใครอยู่เว้ยเอาครับมาดูตอนปลายน้ำปลายน้ำใครจะหมดปลายน้ำใครจะหมดถอยเอาครับมายังไงครับว่าจะประเด็จศึกเลยหรือเปล่าได้บอกแม่น้ำ ไปกันต่อครับ
เอาครับต่ออย่างนี้ไปก็ต่อว่ากันใหม่เข้ามายังไงเอาเข้ามายังอยู่ไม่ออกก็ยังเสียยังเดินหนีอยู่เสียว่าสักคนเลยยังไงเตะขวาไปแล้วก็มานี่ครับแม่น้ำเตะขวาแล้วก็ต่อยซ้ายแล้วก็มานี่มาเป็นชุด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 เอาตะเกียงแก้ว
เอา
มาซ้ายมานี่ครับมาตะเกียงแก้วมานี่ก็รอมานานใส่เป็นชุดไปเลย
เอาต่อครับว่าโอ้ดูครับว่าจะกาดครับกาดไปปิดจมูกนักมวยหรือเปล่าครับ
มา
มาดูกาดอยู่แล้วมาเข้าไปปิดจมูกนักมวยครับ
แล้วหมดยกที่หนึ่งกับ
สนามมวยครับที่จะขึ้นในคู่ต่อไปครับมาเบิกนวมได้เลยจ้ะ นี่ครับคู่3คู่4ก็มาเบิกนวมก่อนครับ มาเบิกนวมเลยครับไม่เป็นการเสียเวลาครับ
ครับผม ไอ้ตัวของมันยกที่สองเอาเร็วมันยกสองยกแรกมันสูสีมาดูยกสองเร็วไหมยังเดินยังเดินเดินแล้วก็มาเลยเตะมาตักเกียร์แก้วตักเกียร์แก้วไปชนแล้วเดินอย่างเดียวซ้ายแล้วก็เตะขวาเตะขวาเยอะเลยแล้วก็แข้งซ้ายกลับมาเข้ามานี่ก็ไม่น้ำเอาเข้ามามีถึงไอ้โก้ตลอดมันใจมาเอาเข้ามาไงขวาไปดูน้ำ
แม่น้ำสีแดงครับแม่น้ำสีแดง
เอาเตะตะล่างมาดูกันต่อว่ากันไหนครับมาทางด้านของแม่น้ำจะแผ่วเบาหรือเปล่าจากไงครับมาแล้วจังหวะนี้เดินอย่างเดียวแล้วทางด้านของตะเกียงแก้วแล้วมาดูครับมาถีบตามมาโอ้แล้วแม่น้ำสวนด้วยขวามาจังหวะนี้ครับมาหมัดจะทำงานได้หรือเปล่าทางด้านของลูกแม่น้ำ
เอาก็มากรรมการแยกบทแยกบทไปกันต่อว่ากันไปเอาเดี๋ยวรอมาหาอยู่แรกแข่งกันแล้วยังไงยังเดินยังซ้ายยังไงนี่มาตะเกียงตะเกียงตะเกียงแก้วเตะขวาแล้วมาเตะขวาวิ่งไป เอาก็มายังไงขยับมาตะเกียงแก้วมาลำตัวซ้ายขึ้นมาแล้วก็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  จังอยู่จังอยู่ไปกันต่อยังไงเอาไปกันต่อว่ากันใหม่ก็มาเถอะ
เอาไว้แยกกันก่อนครับมาจังหวะนี้ยังไงโอ้ระวังมาเป็นฝ่ายถอยตั้งรับไปยืดๆครับทางด้านของแม่น้ำเอาเว้ยตะเกียงแก้วเป็นฝ่ายเดินมาแล้วแทงเข่ายัดใส่โอ้เอาเว้ยมาจังหวะนี้มาจะแก้กันยังไงครับโอ้วันนี้มาดูแล้วมันจะตะเกียงแก้วยกแรกมาดูเชิงก่อน
แล้วตัวกลับมาเอาเลยระหว่างแรกกันแล้วตอนนี้มาไม่มีใครถอยไม่มีใครถอยแล้วเดินอย่างเดียวแล้วไปขวาไปอย่ามามาหนึ่งไม่เป็นไรให้จับมาตะเกียงแก้วเตะขาไปถึงแล้วก็มาซ้ายขวาเลยเข้ามา ลูกแม่น้ำมันยังไงอ่ะแล้วตอนนี้มางานก่อนเอาก็มาไปกันต่อไปกันต่อขยับกันในก็มาในที่สองเองโอ้โหขวาตรงนี้เอาเลยซ้าย
เอาเลย เหมือนกันครับ
แล้วก็ โอ้โหมีโต้กลับเข้ามาแล้วก็
โอ้ตัวที่สองครับโอ้นี่ครับมาเตะหยุดเดินเลยครับมาเป็นชุดครับ
ห้าสอง เอาเข้ามายกที่สามยกสุดท้ายมา แล้วจ้า นี่ครับมาดับเบิลครับยกนี้ครับเอาเข้ามาจะออกรองน้ำเสียอะไรบ้างแล้วเดินต่อเลยเข้ามาดูครับยังไงแล้วเดินตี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 เอามีเสือแล้วเอาเข้ามาซ้ายขวาแล้วเตะตี
ยังครับบางนี่ยังครับ
ตีต่างคนต่างตีก็ยังไงเอาครับยังไงก็มานี่ก็ตะแก้วขยับมาแล้วก็เตะขวาเลยเตะขวามาเตะขวาเลยเอาเข้ามายังไงเดี๋ยวมาถามว่าตีตีตีโอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังไงยังไงก็มาดูตะเกียงแก้วตะเกียงแก้วมาดูเข้ามาเอาเข้ามาตรงนี้แล้วก็ตีตีซ้ายขวาแล้วก็เอาเข้ามามีสวนลูกแม่น้ำลูกแม่น้ำยังไงลูกแม่น้ำได้ไหมเอาครับกรรมการแยกก่อนแยกก่อนมาจากคนนี้แล้วกรรมการแยกก่อนก็ไปกระต่อเอาเลยเราบ้านเลยยังเลยยังเลยเราเจอยังไงอยู่ยังอยู่แล้วก็ว่าเขาแล้วกลับมาแล้วก็ยังไงบักเตะเตะเอาลงในลงในลงในแล้วอยู่ เอาครับมาไปกันต่อไปกันต่อ ยังไงมาขยับก็เดินมาเตะขวาแล้วต่อยซ้ายเตะขวาไปครับเอาครับยังไงก็มาในจังหวะนี้ขยับเข้ามาในก็เดินมาครับอย่าลงน้ำเดินมาเดินยังไงก็มาในครับตะเกียงแก้วตะเกียงแก้วเตะเตะ ไปได้ไม่ถนัดไม่ถนัดเอาเข้ามากรรมการแยกก่อนขยับเข้าไปก็ลงน้ำขยับมาเตะขวาไปทีเตะซ้ายมาเล่นขึ้นแล้วก็อย่าครับยังไงยังอยู่ยังอยู่ยังไงวางแข้งแล้วแล้วก็เอาครับยังไงจังหวะนี้โอ้โหเอาไท้ท้าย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 ไปปลายยกแล้วก็เอามาคนละทีคนละทีคนละดอกว่ากันไปก็มาเอาเลยก็มาแล้วก็ยกสุดท้าย เอาครับหมดยกสุดท้ายก็มาเดี๋ยวมาดูกรรมการ อ้าว กรรมการจะชูให้ฝั่งกันไหน แล้วนี่ก็มาสักครู่ก็มา ทางกรรมการผู้ตัดสินแล้วก็ชูมือไปร่องน้ำน้ำเงินครับมา นี่ครับน้ำเงินครับอย่างด้าน นี่ครับตะเกียงแก้ว สอกิติสุวรรณครับมานี่ครับโอ้ยกที่สามนี่เดินอย่างเดียวเลยครับแก้วหามา ครับอะไรก็มาขอบพระคุณขอบพระคุณกันได้นี่ครับค่ายมวยทั้งสองค่ายด้วยขอบคุณครูมวยด้วยจ้ะ